ณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์
ครับครู
สะกดคำนี้ให้ฟังหน่อย
สะสะสมโอ
ส้มโอ
ส้มโอครับครู
วันหลังอย่าหลับอีกนะ
ครับครู สามวิชาตอนบ่ายเองได้เตรียมการงานมาปะ
แน่นอนแม่เราเตรียมมาให้ตั้งแต่เช้าแล้ว
แล้วพวกเธอล่ะ
เตรียมมาแล้วจ้า ใครเขาจะลืมกันล่ะ
ใช่ใช่นานๆทีเราจะได้เอาของกินมาแบ่งกันเนอะ
พูดแล้วก็อยากให้ถึงวิชาบ่ายไวๆจัง
สวัสดีค่ะ วิชาการงานในวันนี้ คุณครูได้ให้นักเรียนเตรียมอาหารมาให้ครบ 5 หมู่ โดยแบ่งกันคนละ 1 หมู่ ถ้าใครเตรียมมาแล้วเอามาวางได้เลยค่ะ
เนม ฝากของนายอ่ะ
รู้แล้วนะ
ไอเนม
ไม่
ณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์
ครับครู
สะกดคำนี้ให้ฟังหน่อย
สะสะสมโอ
ส้มโอ
ส้มโอครับครู
วันหลังอย่าหลับอีกนะ
ครับครู ครูครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ สามวิชาตอนบ่ายเองได้เตรียมการงานมาปะ
แน่นอนแม่เราเตรียมมาให้ตั้งแต่เช้าแล้ว
คือว่าพวกเธอจะพอช่วยเราหาส้มโอได้ปะ
จะบ้าเหรอ ใครเขาจะเอาส้มโอมาโรงเรียนนอกจากเธอ อย่าบอกนะว่าเธอลืมเอาส้มโอมาน่ะ
เฮ้ยเอามาสิใครจะไปลืมล่ะ
เนม ฝากของนายอ่ะ
รู้แล้วนะ
ไหนอะเนม ถ้าไม่มีของนายกลุ่มเราจะไม่ได้คะแนนนะ
รู้แล้วนะเดี๋ยวก็เอาออกมาเองล่ะ
เอาออกมาตอนนี้เลยครูจะมาตรวจแล้ว
ไม่ ณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์
ครับครู อยากได้ส้มโอครับครู
นี่เธอฝันหรือเปล่ากำลังเรียนอยู่แต่อยากได้ส้มโอไปทำไม
เชื่อผมเถอะนะครับครูถ้าผมไม่ได้ส้มโอผมคงต้องตื่นอีกครั้งแน่ๆ
โอ้ยอยากได้นะก็ไปโรงอาหารไป
อ้าวเนมแม่หาหนูอยู่ตั้งนานหนูไปไหนมา
ยำส้มโอที่แม่เตรียมไว้แม่ได้เอามาเปล่า
ก็หนูหยิบผิดกล่องไงแม่เลยเอามาให้
ขอบคุณมากครับแม่
เนม ฝากของนายอ่ะ